เห็น Lady Bird ไหมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขากำลังเจริญเติบโต แล้วรู้สึกก็จะมีลูกน้อยด้วยนะ เห็นไหมคะ ตัวน้อยๆออกมานะคะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ย Euphoria เป็นเหมือนกับโรงแรมของ ของ Lady Bird เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเรา เอ่อ สร้างสิ่งแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ต่อแมลงต่างๆเนี่ย จะทำให้แมลง Lady Bird เนี่ยนะคะ เวลาอากาศร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จะผลิตลูกเต้าออกมานะคะ จะผลิตลูกเต้าออกมาแล้วก็มากินแมลงที่มากินผักของเรานะคะ นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะนี่ลูกตัวน้อยๆนี่ออกมาแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลมมันปลิวค่ะ นี่ค่ะ ลูกตัวน้อยๆ ออกมาแล้วค่ะ นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย เป็นเหมือนกับโรงแรมเลยค่ะ เป็นที่พัก เป็นที่พักพิง กันฝนกันหิมะ กันความหนาว เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่อีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ย เต็มเลยค่ะ เนี่ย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 เดี๋ยว เห็นไหมคะ นี่ตัวที่สามแล้วนะคะ ภายในกลุ่มต้นเดียวกันน่ะ น่าสนใจมากๆเลยอ่ะ พวกแมลงอะไรพวกเนี้ยนะคะ แสดงว่าสวนของพี่จุ๋มเนี่ย มีสัตว์ต่างๆ อาศัยอยู่ด้วยกัน อย่างมีสมดุลนะคะ ผักมันถึงโตอะค่ะ เพราะไม่มีสัตว์อะไรต่ออะไรมากิน มา คือ คือ คือจะกินก็กินพอสมควร ไม่ได้ทำให้แบบถึงกับแบบราบเรียบเหมือนพวกปาตังก้าลงอะไรอย่างนั้นนะฮะ เนี่ยค่ะ ดูสิ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวไอ้สองตัวเนี่ยมันก็มาผสมพันธุ์ก็มีลูกมีเต้า เนี่ยค่ะ เหมือนอยู่โรงแรมเลยค่ะ โอเคนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นชีวิตของสัตว์ตัวน้อยๆ ซึ่งเป็นแมลงที่มีประโยชน์ต่อสวนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอ่อไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลง Lady Bird ก็ไม่ตาย เมื่อ Lady Bird ไม่ตาย Lady Bird ก็ไปกินเอฟริดนะคะ ไปกินเพลี้ย เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลย ที่เราจะต้องไม่ใช้ยาฆ่าแมลง นะคะ โอ้นี่เห็นอีกอันหนึ่งแล้วค่ะ ดูสิ เห็นไหมเนี่ย ชอบมากเลยอะ่ะ เห็นไหมอันนี้ อันนี้ตัวที่สี่แล้วนะคะ ตัวที่สี่ ของ Lady Bird ซึ่งถ่ายแป๊บเดียวเองนะคะโอเคค่ะ และพี่จุ๋มจะมารายงานให้ทราบสภาพ สิ่งแวดล้อมภายในสวนนะคะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ใครสนใจอยากอุดหนุนก็ไปที่ fly lovely gift dot uk นะคะสวัสดีค่ะ